รถโดยสารไฟฟ้ารุ่นใหม่ขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ BMTA 2026 คือก้าวสำคัญของระบบขนส่งมวลชนไทยที่มุ่งสู่อนาคตที่สะอาด เงียบและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการพัฒนาที่จะเปลี่ยนรถโดยสารดีเซลเก่าจำนวนกว่า 1,500 คันให้กลายเป็นรถโดยสารพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ภายในปี 2026 ซึ่งนอกจากจะช่วยลดมลพิษทางอากาศแล้ว ยังช่วยยกระดับประสบการณ์การเดินทางของประชาชนในกรุงเทพมหานคร และพื้นที่ปริมณฑลให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย การออกแบบภายนอกของรถโดยสารไฟฟ้า BMTA 2026 ถูกพัฒนาให้ดูทันสมัยและมีความโฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิม ด้านหน้ารถใช้กระจกรับมุมกว้างแบบพาโนรามา เพื่อให้ผู้ขับมองเห็นได้ชัดเจนทุกมุมมอง ไฟหน้าเป็นแบบเลดทรงเรียวยาวที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและล้ำยุค โลโก้ BMTA ถูกติดตั้งอย่างโดดเด่นตรงกลาง พร้อมลายเส้นโค้งของตัวถังที่สื่อถึงพลังแห่งความเคลื่อนไหว ส่วนสีประจำรถเป็นโทนขาวผสมฟ้าสดใส ที่สื่อถึงความสะอาดและพลังงานบริสุทธิ์ รถถูกติดตั้งล้ออลูมิเนียมดีไซน์ใหม่เพื่อรองรับแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างมั่นคง ตัวโครงสร้างทั้งหมดผลิตจากวัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ช่วยประหยัดพลังงานและลดเสียงรบกวนระหว่างการขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในรถ BMTA รุ่นใหม่นี้เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสาร ภายในห้องโดยสารติดตั้งเครื่องปรับอากาศระบบอัตโนมัติที่ควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ตลอดการเดินทาง เบาะนั่งถูกปรับปรุงใหม่ให้กว้างและนุ่มมากขึ้น พร้อมพื้นที่ระหว่างเบาะที่กว้างขวาง เพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายแม้ในชั่วโมงเร่งด่วน มีจอแสดงผล LCD สำหรับข้อมูลเส้นทางแบบเรียลไทม์และระบบเสียงประกาศที่ชัดเจนมากขึ้น ด้านความปลอดภัยก็ไม่ถูกละเลยเพราะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบคัน ระบบตรวจจับการชนอัตโนมัติและสัญญาณเตือนเมื่อรถใกล้ถึงจุดจอด เพื่อให้ทุกการเดินทางปลอดภัยมากที่สุด ระบบขับเคลื่อนของรถโดยสารไฟฟ้า BMTA 2026 เป็นหัวใจหลักที่สร้างความแตกต่างจากรุ่นก่อน มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงให้แรงบิดทันทีตั้งแต่เริ่มเคลื่อนที่ ทำให้รถออกตัวได้อย่างนุ่มนวลและไร้เสียงรบกวน แบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูงสามารถวิ่งได้ระยะทางกว่า 250 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และใช้เวลาชาร์จเต็มเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น จุดชาร์จไฟฟ้าจะถูกติดตั้งในพื้นที่หลักทั่วกรุงเทพมหานคร เพื่อรองรับการใช้งานอย่างต่อเนื่องในทุกเส้นทางสำคัญ ระบบเบรกพลังงานกลับ Regenerative Braking ช่วยแปลงพลังงานขณะเบรกกลับมาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ ทำให้ยืดอายุการใช้งานและลดการสิ้นเปลืองพลังงานได้อีกระดับ การทดสอบภาคสนามในช่วงปี 2025 ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่ารถรุ่นนี้สามารถทำงานได้ดีในทุกสภาพการจราจรของกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นช่วงรถติดหรือทางลาดชัน ตัวระบบควบคุมอัจฉริยะช่วยปรับกำลังมอเตอร์ให้เหมาะสมกับการใช้งานแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีระบบติดตามผ่าน GPS เพื่อให้ศูนย์ควบคุมสามารถตรวจสอบตำแหน่งรถและสถานะการทำงานได้ตลอดเวลา ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ BMTA มั่นใจว่ารถรุ่นใหม่นี้จะเป็นมาตรฐานใหม่ของระบบขนส่งสาธารณะไทย สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือความเงียบและความนุ่มนวลขององค์การขับขี่ เสียงเครื่องยนต์แทบจะไม่ดังเลยแม้ขณะเร่งความเร็ว ทำให้บรรยากาศภายในรถสงบและสบาย ผู้โดยสารสามารถพูดคุยหรือพักผ่อนได้โดยไม่ถูกรบกวนจากเสียงเครื่องยนต์เหมือนในอดีต การเปลี่ยนผ่านสู่ระบบขนส่งไฟฟ้าเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานของ BMTA แต่ยังช่วยลดคาร์บอนฟุตพรินท์ของประเทศได้อย่างเป็นรูปธรรม ในอนาคต BMTA ยังมีแผนจะขยายโครงการรถโดยสารไฟฟ้าให้ครอบคลุมเส้นทางต่างจังหวัด รวมถึงการพัฒนาแอปพลิเคชันเชื่อมต่อข้อมูลการเดินรถแบบเรียลไทม์เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบเวลามาถึงของรถได้ทันทีผ่านสมาร์ทโฟน และยังตั้งเป้าที่จะพัฒนาเทคโนโลยีชาร์จไวแบบอัตโนมัติ รวมถึงการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับระบบไฟฟ้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้สูงสุด สำหรับผู้ที่เคยใช้บริการรถโดยสารของ BMTA มาก่อนการมาถึงของรถรุ่นปี 2026 นี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ทุกคนจะสัมผัสได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวขึ้นรถ ความทันสมัยความสะดวกสบายและความปลอดภัยถูกผสมผสานไว้ในรถคันเดียวอย่างลงตัว นี่คือก้าวใหม่ของระบบขนส่งสาธารณะไทยที่มุ่งไปสู่อนาคตที่สะอาด ปลอดภัยและยั่งยืน ช่อง RevLab Thailand จะพาคุณไปเห็นรายละเอียดทั้งหมดของรถโดยสารไฟฟ้า BMTA 2026 ทั้งภายนอกภายในและเทคโนโลยีเบื้องหลังที่จะเปลี่ยนวิถีการเดินทางของคนกรุงเทพมหานคร ไปตลอดกาล รถโดยสารไฟฟ้าไม่ใช่แค่พาหนะแต่คือสัญลักษณ์ขององค์การเริ่มต้นยุคใหม่ของการเดินทางในประเทศไทย และนี่คือเพียงก้าวแรกขององค์การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตของเรา